บัด
มาแตะนอกเพิ่นมาพี่เลยบ่
อืมมาจะออกแวะมาหาเจ้าเลย
อืมกล้องไว้นี่
เออใช้กล่องมันนี่แหละแต่ว่าพักเพิ่นไม่ได้ใช้กล่องนี่
อืม
นี่พี่น้อง ปิ่งแบะ
มึง อืมอันนี้ได้สีหีบนะ
เออนี่นะ
โอ้ย
แพงเนาะ
อืม
สี่สิบเอาถือก่อนเดี๋ยวพักให้
อะไรเนี่ยพอแล้ว
อืมผักแซ่บได้ผัก โอ้น้ำจิ้มถุงเดียว
ยาดอกเย็บเจียวก็ได้
มีแจ่วอยู่บ่
อืมไม่เจียว
มันก็บ่แซ่บได้แถมจิ้ม
หมอกินกับเจียวก็ได้
อืม
บุเทะยะ
เฮียรสใส่มันยังแซ่บมันแซ่บมันก็เจ้าบ่ฮู้รสชาติเลยเนาะ ลองเฮียเด้อ เออ
ไม่ใช่นี่
เออใช่
มันแพงโคตรนี่นะจะชื่อนะ
แพงบ่
อืม แต่สิบพันยังบ่พอซื้อนะ
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ กลับมานี่ก็มาพบมาพ้อกับตู้คำช่วงแรงๆเนาะแวะมาหาน้องมะนาวกลับมาแต่ใต้ผู้ใหญ่พี่น้องเอ่ยสวรรค์เนาะอ่าไปเวียก ว่าจะไปอัปเดต รีวิวเพื่อนน้องมีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ไปบ่พอคนบ่มีไผอยู่พี่น้องเอ่ยเพิ่นเมื่ออันนั้นเพิ่น ตูบเก่าเพิ่นก็ได้พอแต่น้องมูเนาะก็ได้ถ่ายน้องมูอัปเดตลงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปพอมาเข้ามาหาน้องมะนาวเลยเป็นจังใดมื้อนี้เนาะ ก็คือห่อนคือเงียบสงัดแท้นี่ เอาสบายดีเด
ไป้ดี
อเนาะ อืม มาไปมาใช้มื้อนี้
มานี่
อืม
มานี่มาตะนะ
ไปหน้าบ่มื้อนี้นะ
อืม
เออ
พี่ขึ้นนะเพื่อน
ตัดแล้วหาหัว
ยัง
ยังบ่ มื้ออื่นเนาะ
อืม
มื้ออื่นบ่เห็นบ่
บืนจะว่ามีให้ไปกวดจ้ะ
เออจะไปกวดบ่
กวดอีก
อืมแล้วเป็นยังไงนะ
ยังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่สันหลังนี่
เออ แต่พอเบิ่งเรา ไม่เมื่อยเนาะมื้อนี้เนาะ อืมเจ็บจองใส่หลังบ่
อืม
เจ็บเต็มมือได้น่ะ
เจ็บก็แต่ไปกวดแล้ว
อืมมันนี่เจ็บแห้งอีกบัดนี้
อืม
อืมเบิ่งเราคือเมื่อยอยู่เนาะ
อืม
สิไปกับไผน่ะ
บ่มี
อืมขี่รถจักรไปบ่
อืม
อืม ขี่รถจักรไปดิ ด้วยได้มาหามื้อนี้
มานี่
อืม
เป็นไร
เออ จะไล่บ่เพิ่นไปหาอยู่หน้าพู
อืม มาเฮือนแล้ว
อืมจักโมงเพิ่นมา
สี่โมง
สี่โมงแลง บางหนึงนี่
อืม
เออ เพิ่นได้หยังมาฝากมื้อนี้
น้ำปั่น
น้ำปั่น
อืม
อืม น้องมะนาวอ้วนอีกแล้วเนาะ เฮ็ดกินหยังมื้อนี้
ปิ้งชิ้นหมูเนี่ยหมูเกมน้ำมันเนี่ย
อืม
สวดสวดอยู่
ปิ้งชิ้นหมูที่ซื้อมาให้นะบ่
อืม
เออ ปิ้งหางกับปิ้งมื้อนี้บ่
น่ากินสิเบิดอ่ะ
สิเบิดแล้ว
ยังตอนเดียว
เออยังตอนหนึ่ง แล้วก็จะ
กินกับมืออ่ะ
ไปซื้อไหม เฮ็ดอะไรกินแต่ละมื้อ
ปิ้ง
ปิ้ง ปิ้งได้เฮ็ดหยังอีก
หัวไปทางไหน
คั่ว อืมคั่วผักกะหล่ำเนาะ
อืม
ผักกะหล่ำมะเขือเทศ อ่า ต้นหอมผักชี
อืม
ต้นหอมก็ได้ ต้นหอมมะเขือเทศ ตะไคร้ แล้วก็กะหล่ำ หมูบัดนี้เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ปิ้น
อืมซอสลงไป หรือว่าอะไรอย่างซอสหรือ แล้วก็ เขาเรียกคั่วบ่ อืมถ้าใส่ผักชีลาวก็อ่อมนะบัด
อืม
เนาะ ตู้เด่นบ่ได้เข้ามาหาบ่
อืม
อืม ตู้เด่นก็บ่ได้เข้ามาเนาะ มีแต่อะไรมาผู้เดียวมื้อนี้ อืม มื้อเช้านี้ก็บ่ได้มาหาน้องมะนาวซับ
อืม
บ่ได้ไปเด่นอยู่เฮือนบ่
บ่ก็ได้ไป
อืมไปนาเลย
อืม
ตื่นจักโมงเช้ามื้อเช้านี่
เจ็ดโมง
เออเจ็ดโมง อ้ายก็ตื่นประมาณนั้นแหละ แต่ได้ว่าสิมาอยู่รถ น้องตะบี้โทรหา ให้พาเอาลงไปสวรรค์แน่ว่ะ
อืม
กลับไปรีวิวมาจะไปอัปเดตเฮือนนั่นที่เฮ็ดอยู่แหละ ไปเขาบ่อยู่ซ้ำฮ้อ
อืม
นฮ้อน ป้า <laughs> ว่ะ จนสิเป็นอื่น ฮ้อนแห้งอะดี
อืม
เนาะ
อืมฮอด
อาบน้ำบ่ใช่
อาบเลย
อืม
มาแล้วก็อาบน้ำด้วย
นอนดิ
อืม
ก่อนนอนกอาบอีกมันจังเย็น
มาอาบเลยอย่าเลย
ฮึ ก่อนสินอนเพื่อจะอาบอีกมันจังเย็นวะเนาะ อืม จังเย็นนี่ ตรง ได้แล้วนี่แล้ว
มืดบ่
บ่แจ้งอยู่บ่มืด แจ้งงามใส่เสื้อตัวนี้นะ ไปซื้อให้ตัวนี้
ไม่ได้
เออเข้ากันกับคนเนาะ
เสือกระตุ้น เสือกระตุ้น
<laughs> เสื้อมิกกี้เมาส์ตี อืม ไปได้เมื่อคืนนี่นอนเย็นอยู่บ่
อืมเปิดพัดลม
เย็น
เกือบแจ้งหมอนนะ
<laughs> เย็นจะช่วย
อืม
อืมเกือบแจ้ง
อืม
มันเป็นอะไรแห้งกว่าเก่าบ่
ยังอยู่
อืมตัวตัวเก่าเนี่ยจ้ะ
ใช้เลขหนึ่งแน่นะ
ใช้เลขหนึ่งบ่นะ
อืม
แม่นเลขหนึ่งแหละพอดียิน ตัวเก่าเด้
ตัวเก่าตือพัด
อืมตัวเอ้าสองอันนี้คนคนอ่านเลย
บ่เปิดอันเดียว
เอออันหนึ่งได้จ้ะ
หนึ่งเก็บแม่น
เออคือบ่พัดรถ
ตือบ่พัดว่าพัดตัวนี้ก็ได้อยู่นะ
อืม มันยังพอได้อยู่เนาะเอา
อืม
ยังพัดพอได้อยู่ใบมันแตกชื่อ ยังพอได้อยู่กับพัดก่อนอันนี้เราเก็บใบเนาะ
อืม
อ่าดีดีคือกันเนาะพี่น้องเอ้ย ไปหน้าก็เอาไปเสียบไปหน้าเลย ไฟฟ้าก็ดึงเอา เฮือนแม็กนี่
<laughs> มีแล้วไฟฟ้าอืม
มีเนาะต่อไปก็ได้นะฉันต่อเนาะ
อืม
แต่ว่าเรานอนนาประจำก็ได้คือกัน ถ้าเรานอนนาประจำสมมุติว่า เราเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้านอนนาประจำก็ ดึง ซื้อสายมาดึงน้ำลาวแล้วก็เสียน้ำลาวเนาะ ค่าไฟ ได้คือกันได้เลยนะ
อืม
อืมแต่เราบ่ไปนอนนาประจำ ก็เลยบ่ต้องดึงก็ได้ โซลาร์เซลล์ก็ ดีคือกันทำใจก็ แกงหน่อไม้ว่านี่ใช่จะว่าอันเค็มนะ
เค็มบ่ กินได้
ไอ้เมื่อใส่เกลืออีก
อืม
เมื่อใส่เกลืออีกแล้วนะ
แซ่บบ่
มันมันจะจางหน่อยหนึง
จางบ่
ไอ้
ชีมชีวิตคือเค็ม
หรือว่าไอ้กินเค็มบ่เนาะ
อืม คือเค็มกว่า
เมื่อใส่น้ำปลาน้อยนึงหรือใส่น้ำปลา โอ้ว่ะ แซ่บดีแซ่บดี ตอนน้ำไม้ก็ใหญ่ครับจำเนาะ
อืม
อืมสัมปมือนี่สดเนาะ หมอลักโทรมาแต่นากินข้าวกันยังวะ กินข้าวกับ แกงหน่อไม้ว่ะ
อืม
โอ้ไปหาใช้เราอ่ะ <laughs> โอ้น้องมะนาวแล้วเพิ่นไปหาเพิ่นแบ่งให้ว่ะโอ้เก่งแท้ว่ะน้องมะนาวไปหาใช้คือ
อืม อืม
ได้อัน หน่อไม้อันสดบ่เราว่ะ
ตะกี้นะบ่ได้พ่อแกงเด้อไปหน้าตู้เด่นเดี๋ยวเพิ่นซ้ำให้สามตัว
อืม สามโตดโตดใหญ่เติบเบิ่งนี่เนาะ
อืม
อืมเอ้า
เกบ่ได้เบิดยังอยู่ตู้ค่ะ
เออหน่อไม้นะโอ้ เอาเราคือมีนั่นล่ะ
มีเนี่ยน้ำใหม่ลิงนอก
นั่นไง อื
น้ำใหม่ลิงนอกหดน้ำชุ่มมันก็ออกนี่เลย
ม หน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงน้อง เออ มันเราปลูกไว้เราเลี้ยงเนาะ
อืม
หลายบ่อยู่นาเราจะก่อ
หลายหลายกอได้ก็ออกอืม
อืม
เป็นเพียวชนิดมี
บ่ปลูกเป็นชวนเลย
อืม
เออ
ชุ่มหดน้ำมันก็ออกอีกเลย
แล้วก็ให้ให้แต่โปดมันบ่
อืม
อืมตัวนอมันรับใหญ่แล้วก็ไม่ให้ติ
แล้วไม่ขาย
แล้วไม่ขายมาแล้วนะอืมเป็นอย่างเนาะเขาก็เอามัน
อืม
แหนงมันมาแกงก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแล้วขายชั่วมือบ่
ขายหูวันไปฮัด
มันประหัด
อืม
อืมไปลงตลาดได้เนาะ
อืม
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย ขายลงตลาด เราขายเท่าไหร่นี่เนาะ
ขายกองสิบพัน
กองละสิบพัน
อืม
แล้วแกะบ่นะ
แกะแล้วก็เจิบ
อืม แกะเราก็เจิมเจิมกองละสิบพันติ
อืม
โอ้ได้ขายเฉยเนาะ เออพี่น้องเอ้ย ปลูกหน่อไม้ขายบ่เฮาก็ว่า ตัวแล้วนอนนาประจำเนาะได้ขึ้นรถ จักกอ
ลายได้ก่อชีฮากอพู
โอ้มีทุกมีนอทุกอันเลย
อืม
ทิมหวยจะแม่นไปจักบ่
แม่น
ชุดเลยบ่น่ะ อืมตอนอ้ายไปคือเห็นกอเดียวอยู่ดูหน้ากอม่วงนี่
ลายกออยู่
บ่แม่นบ่นั่นน่ะ
ลายกอ
เออ นั่นบ่แม่นเนาะ มาหาน้องมะนาวคำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเผื่อเขามาพอดีแหละ จังเย็นเนาะน้องมะนาว
อืม
น้องเตยอยู่เพื่อนบ่นี่
มีเพื่อน
อืม อยู่เพื่อนกันไปน้ำกันเบิดเลยมื้อนี้กะ
อืมไป
ฮ้อนบ่มื้อนี้
ลมพัดอยู่หัก พัดแดดนะอ้อนๆคือเอาอืมปากกะซีบุ้มบุ้ม
เอ้า พัดแดดมาติ อืม ลมมันไหน
อืม
อ่าเป็นไงบ่ได้รุดไปบ่
บ่
เออ
ตกก็ตกตกสีห่างนี่เนาะมันโดด
อืม
บึ้มบึ้มอยู่เนาะสี
บ่รุดดอกบ่รุดดอก แต่ปูเก็บไว้อยู่หรือว่า
เจ็บอยู่
เออนั่นแหละเฮาก็จะว่าหมองไหนมันนะเฮาก็ไปตอกใส่เพิ่มอีก หากบ่นั่นดอกซำโมเมนต์ลมพายุมาอีหลีรอ มันบ่ปลิวง่ายดอก เพราะว่ามันแน่นอยู่ดิ
อืม
ไม้เฮาก็ใช้ครับครับ มื้ออื่น ตกลงเนาะเบิ่เนาะ
ไปใช้
เอามาเฮ็ดหัวให้แล้ว โอเคบ่
คำว่าแม่บ่ได้ไปกวดก็เดี๋ยวตัดไม้อืมเป็นไปกวด
เออแม่นแน่เนาะ แม่จะสิไปกวด อืมอืมแม่นแหละช่วงแรงก็ได้
อืม
เราก็กลับมาช่วงแรง
เอาว่าเห็นไม่ใช่ว่าง่วงก็ยามานอนน่ะ
อืมเอาเธอจะปลูกต้นกล้วยนี่จ้ะ ขณะปลูกมองนะทางหน้าทางนะ ปลูกหน้าทางโคกมักซิดาบ่นั่นนะ
อืม
นั่นแหละปลูกมองนั่นน่ะมันกระบังคนเลย มันกระบังคนยางมาให้บอกเขาเจ้ายังปลูกอย่างนั้น มันกระบังคน พอดีเนี่ย กักมันยังได้ให้ทวง แต่ว่าสิเฮ็ดว่า
อืม
เฮ็ดก็ดีคือกันบ่ได้เอายามนั้น มันก็มาคือเก่าได้งัว
มา
เออเอาเฮ็ดไว้ก็ดี ขี้ฝุ่น ก็ หายใส่กระสอบไว้ มีกระสอบหายอยู่บ่
ไม่ชอบนะบ่มี
อืมบ่มีกระสอบ
แต่ก็หายไปแล้ว
เอาบ่
เอา
ที่ชื่อมาให้ อืมฝากเงินเด้อ <laughs> เอาได้ได้
เหนื่อยจะพันเดี๋ยวนี้นะ
จักว่าได้อ้ายก็บ่เคยซื้อ ประมาณจักสอบ
อืมบ่ฮอดสิบสองนี่จ้ะ ฮอดสิบสอง
กองนี่ก็ได้เติบ
อืม
เพื่อไว้รถสิบสอบเนาะ สิบกระสอบกองน้อยนั่นก็ได้จักแปดหรือ บ่ได้ดอกสามสอบสี่สอบเด้อกองนะ
อืม
เราก็จะใช้ ได้ ผู้ที่ยุกได้แหละ
อืม
แล้วก็แกะออกไปหน้าทำไมแกขี้พุ่น ช่วงเฮ็ดหน้าก็ เตรียมมันบานกะแหละใส่กะงามคืออย่างนี้นี่ ไป
พอ
เพื่อนเรานี่บ่
อืม
เออ รู้จักกระดาบ่
จ้ะ
สาวพอ
อืม
อืม เลยเลย มันเฮายังเนาะ เพื่อนเพิ่นได้ฮะเนาะ
อืม
เพิ่น
อืมอะไรกันนะ
สิไปกวดที่บืนที่อื
อืม
ม เราเป็น จักมือแล้วเราเจ็บแฮง
ก็แต่ไปกวดรุ่นนั้นแล้ว
เออแล้วก็เจ็บมาเลย
อืม
กินยาเบิดได้บ่ซะ
เบิดแล้ว
ยาน่ะเบิดแล้ว
อืม
อืม แป๊บนึงนะพี่น้องนะอยากมืดเนาะเออใช่นี่แหละแจ้ง ตั้งไกลหน่อยนึง อืม ชุกแล้วปิ้งหมูนะ
จักมันไปขึ้นเบิ่ง
อืมน้องเตยเฮ็ดแม่นว่านั่นน่ะ น้องเตยปิ้งกันไง
เจอแล้วปี
เออ ปิ้งแล้วก็ตำทั่ว
บ่มีถั่ว
ผมมีทั่ว
จับแจ่วเลย
<laughs> จำแจวเลย
อืม
แจวก็ดีคือกันเนาะแซ่บคือกัน เจ้าก็สิไปบ่บืนน่ะ บ่น้องมะนาว
อืม
เจ้าก็สิไปบ่บืน
ไปถ่ายหน้าวี่แล้ว
อืมไปถ่ายที่พุ่น
อืม
อ่ะพอดีได้เช้าจะออกไปเล่นน้ำ เออ เจ้ากินจัวปิงแบะ
กิน
ปิงแบะ
กิน มีบ่
อืม
มีบ่
ไอ้ซื้อมาฝากอยู่
มีใจ
ฮะ
มีใจ
เฮ้ยรถพุ่นแล้ว
<laughs> คือบ่บอกชาก็บอก
<laughs> ฮะ ซื้อมา สองกล่องเมื่อฝากเอ้ยเจ้ากล่องหนึ่ง
อืม อืมปิ้งนะ
ชุกเรียบร้อย นี่ทากิน
อืม
ใส่กล่องคนใส่กล่อง เอ่อ
ชื่ออันกล่องเท่าไหร่
กล่องละสี่สิบ
อืม
อ่ากล่องละสี่สิบมีผักมีน้ำจิ้มให้ ยังไม่เคยกินอีกเทื่อแม่นบ่
บ่
ยังไม่เคยกิน เออเดี๋ยวอ้ายสิลองให้ชิมเบิ่ง เจ้าขึ้นไปเอาจานไว้เอาจานมาใส่
จะเอาถ้วยก็ได้เนาะ
เออเอาถ้วยก็ได้มาใส่อันมาใส่ผักมันดิ เพราะว่าอัน
มืดไปแท้นี่
นั่นมัน
แม่เนี่ย
นั่นอยู่
ใส่แบกก่อน
ใช่ไผน่ะ ใช่แม่ <laughs> ใช่
เอาจานมาจ้ะ
ใช่ไหมเออจานก็ได้ได้มาแล้วใส่ผักก็ชื่อเออใส่ผักเพราะว่าอัน
จานได้บ่
ที่มันเฮา อ่าใส่กล่องอะเด้ผมใส่กล่องเลย อืมใส่ไปเอาจานเลย
อืม
อืมแพงได้นี่เนาะ
อะไร
บอกแพงแม่ได้ยังใส่อีกที <laughs> เออไป ไปยังก่อนเจ้าอืมเนาะพี่น้อง ชื่อมา สองกล่องให้แบ่งให้น้องมะนาวจะกล่องหนึ่ง โอ้คือมืดไปแท้เนาะน้องมะนาว
มืดได้
อืม ไปหนึ่งไปหนึ่งตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวมันสีนั่น มันสีมืดมันสีบ่เห็น อ่าแจ้งแล้วบัด
มาแต่นอกคนมาพี่เลยบ่
อืมมาเจ้าแวะมาหาเจ้าเลย
อืมกล่องไว้นี่
เออใช้กล้องมานี่แหละแต่ว่าพักเพิ่นไม่ได้ใช้กล้องเด้
อืม
นี่พี่น้อง ปิ่งแบะ
อืม อืมอันนี้ได้สี่หินนะ
เออนี่นะ
โอ้ย
แพงเนาะ
อืม
สี่สิบเอาถือก่อนเดี๋ยวพักให้
อะไรเนี่ยพอแล้ว
อืมผักแซ่บได้ผัก โอ้น้ำจิ้มถุงเดียว
ยาดอกเย็บเจียวก็ได้
มีแก้วอยู่บ่
อืมเจียว
มันก็บ่แซ่บนะแถมจิ้ม
โหกินกับเจียวก็ได้
อืม
โอเคยะ
เฮียรสใส่มันยังแซ่บมันแซ่บมันก็เจ้าบ่ฮู้รสชาติแล้วเนาะลองเฮียเด้อ เออ
ไม่ใช่นี่
เด้อแซน
มันแพงโคตรนี่นะจะชื่อนะ
แพงบ่
อืม แต่สิบพันยังบ่พอซื้อนะ
อืมสี่สิบเลย อ่าหมดไปเลย
พอพอผม
อ่าขมเนาะ
อืมเข้าใจเด้อ
บ่มักขมบ่ เดี๋ยวมาไปนึง
ใจได้
อืม ผักพออยู่บ่ผักน่ะ
พอได้
อืม
พอ
มึงดูบ่ พอบ่
พอ
โอเค อืม
ไปเด้อ
เดี๋ยวไปเราเลย มาคุยกันจังนาทีเลย เออไปมาไป
มืดแล้ว
ไป ยังแจ้งอยู่นิดนึง ลองชิมลองชิมก่อน ลองให้เจ้าชิมมันก่อน
อืม
ขึ้นเทิงก็ได้ไป
ไป
ลองชิมดูปิ้งปิ้งแบะครับอ่าปิ้งหมู นั่นนั่นจะบอก
นี่สี่สิบละ เนี่ยสี่สิบพัน
<laughs> แพงบ่
แม่น
อือแพงไหนซื้อมาสองกล่อง
ก็ก็เจ็บหนัง
เจ็บหลังบ่ เนี่ยกินยาเบิด
เยอะทุกเลย
ยานะกินเบิดแล้วยานะ
ยังโฉกมิดบ่
อืมเบิดยานะเจ็บรถบ่นี่นะ
เจ็บอยู่ เจ็บ
โอ้เป็นอย่างนี้เนาะ
เจ็บเมื่อยเลย
เจ็บมือจ้องใช้สันหลังนี่ เออเนาะแบบอีเดียวก็อีแม่ตะกี้ อีแม่ก็เจ็บจ้องใช้สันหลัง แต่ไปกวดไม่ได้ ไอ้ว่าพยาธิ กระดูกไม่ได้ว่ากระดูกทับเส้น อีแม่ตอนนั้นนะ
มียังไม่กวดแต่ห้องหมอบุญโฮมได้ว่ามีไปตัวนี้ต้องเบิ่งมันชุดเลย
อืม
ไปกวดห้องหมอราจีไม่แต่ว่ามดลูก
ลองเอาไป
ตามมดลูกยังไม่
ลองไปเบิ่ง หมอบุญโฮม
ตัวนี้
ลองเบิ่ง
เราบอกครับหมอมี
อืม
อันนี้เป็นบ่เป็นแล้วเขาบ่บอกแต่ป้าท้องยังบ่เศร้า
ปลาทองก็เป็นคือกัน
ป้าท้องเจ็บสันหลังเจ็บเอวเจ็บยังไปซักสันหลังคือกันแหละว่าห้องหมอราจีนะ
อื ม ตอนเพิ่นแต่งงานให้เพิ่นก็กวดเฮาอยู่บ่
ปวดแล้วสองโถเตะแน่
เออเพิ่นยังจัดยาให้ถึกเนาะ อืม
มากินก็เพิ่มเติบก็คือว่าไข้อยู่บ่ได้บัดถึงมาถึงมาบัดเจ็บ
เมื่อยาบ่เจ็บ มันมันเท่าซื่อ
พอจะเล่าเนาะ
อืมก็ลองไปกวดเบิ่งอีก เพราะว่าเฮากินยาเบิดได้เด้
นี่ว่าจะไปแต่ว่าที่ชวนเต้าบ่ไปหวานไปเต้าไปย่างไปว่ะ
เอ อย่างบ่ใช่น่ะ
ย่างบ่น่าบ่มีไอ้มึงอยู่หันทากูไปก็บ่มีว่ะบ่ไป
เออ อืมใช่มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่น พาแม่ไปเด้อมื้ออื่นเด้อ
อืม
แม่เจ็บแฮงบ่ยาเบิดนี่ได้ต้องไปกวดหน้ากะน้องเตอก็ไปเผาหน้าก็ได้ เป็นหยัง
เผาไหมยังนะ
อืม
เผาไหมยัง
เอาจันว่าจันว่าน้องเตอมักเราไปหน้าเราไปมักเผาหน้าเราได้น้องเตอ เราก็จะไปนำเจ้าบ่
บัว
อืม นั่นแหละมื้ออื่นก็ไปกวดเบิ่งเพราะว่า ยาก็กินเบิดได้จักหน่อยเฮาเป็นแห้งได้ เป็นแห้งมันยากได้ ที่แม่ไปกวดก็เจ็บแบบเจ้านี่แหละ กระดูกทับเส้นเขาว่า เขาว่ากระดูกทับเส้นต้องผ่าตัด
กวดลายบ่เพราะมันเรา
เออตอนแรกก็หลายบ่อนแหละ บัดนี้ ไปหมองใดก็บ่เช้าบ่เช้าไปห้องหมอใหญ่บัดนี้ ไปห้องหมอใหญ่เลยครับว่า กระดูกทับเส้น ต้องผ่าตัดว่ะตอนเราเจ็บตอนนั้นน่ะ โอ้เซ็ตแท้ๆบัดนี้ว่ะ ตอนนั้นก็พอมีเงินอยู่เนาะตอนนั้นก็ไปหาเงินอยู่กรุงเทพแต่เราบ่พาเราย้าน
ย่านได้ผ่าเนาะ
เออ บางเทื่อผ่าผ่าแล้วบางคนมาก็ย่างบ่ได้ว่ะ เฮงเตกลัวอัน บ่ได้ผ่าตอนบ่ได้ผ่าครับ เราย้านนี่แม่เราเลยแล้วก็กินหักไม้หักหยังพื้นบ้านเฮาแหละ ก็เลยเซาไข้นี่บ่ได้เจ็บปวดปานใดเจ้าก็กินกินอยู่บ่หักไม้
บ่ได้กินจักเทื่อ
เออ
แต่ต้มเพิ่นบอกว่างั้นแล้วต้มนายก ต้มยายกกับหญ้าคากับแกนขามเมื่อยต้มกินตัวนั้นบัด
อืม อืม
ได้ยิน แม่ฮักเราโทรมาใส่เต้าแม่ว่าต้มใบมังคุงแล้วแม่เต้าเอ้ยเราว่ะ
ใบมะฮุ่ง
ใบมังคุง ลองเบิ่งเหรอ
อืมเราบอกนะ ลองต้มมึงได้บ่
ต้มชองชองทำเทื่อไอ้ต้มใส่ตู้เย็นนี่
เออแม่เขาต้องเขาต้องต้มกินไปเรื่อยๆ อืม กับใบจังไคร้ ใบจังไคร้ก็ได้ ใบตะไคร้หัวจังไคร้นะ เอาใบมันมาต้มอ่าตัวนี้ก็สิแก้
มันเกี่ยวคิวแล้ว
บ่ขิว หอม ต้มรสมันสุกเลยได้หอมมันสิแก้นั่นได้น้องมะนาว มันสิแก้โรคเกาต์น้ำแน่
อืม
อ่าแก้โรคเกาต์แล้วก็แก้ปวดแก้เมื่อยนี่แหละ ได้อย่างอยู่ ช่วยได้คือการลองต้มกินเบิ่ง แต่ว่าต้มแล้วเหมาะมันเห็นผลมันก็บ่ได้เลยต้อง
กับมันตื่นมาเช้านี้ตาแรงปัดงอพิมพ์ตาแรงหน่วยตาแรงเด้อว่ะ
อืม
มันเป็นกูเป็นมาวานจักหรือคือตาแรงปัดหน่วยว่ะ
เมื่อวานในตาแดงบ่
เยอะเนาะมันขึ้นตาตาแรงแล้วเจ็บหัวหนักหัวเลยมันแบบไข่กูมือกูมือ
อืม กับสังเกตเฮาเหี่ยวดุบ่
ดูอยู่มันคือกับเนี่ยคือหนึ่งชีหาเธอ
เออ เดี๋ยวดูเอาลองไปหาหมอเบิ่ง ลองดูว่าเพิ่น เพิ่นกวดรอบนี้ สิมีหยังไข้แน่บ่เนาะดีแน่บ่เพราะว่าเฮากินยาเบิดเด้ ต้องไปกวดอีกเทื่อนึงบัดนี้เพิ่นต้องนัดอยู่แล้ว ถ้าว่ามัน
ถามว่าไม่ไปโรงหมอราจีดูว่าเฮ้ยว่ะ ราจีว่าตัวไปนะคือว่า
ไปหมอนโฮมแล้วมึงนี่ใกล้นี่
โฮมไม่ตัวไปคือไปตัวนี้ชุดแต่ก็เราบอกครับมัน
เออแม่นนะบอกคักแม่นนะ
เป็นอย่างเป็นอย่างบอกเราได้นี่
เฮ้ยว่าค่อยไปนะ เราบอกคักซ้ำจนย่านเลยบ่
อืม
ทั้งไขหมอไขมันยัง น่าจะลดหุ่นเดี๋ยวนี้นะ
อืม
<laughs> ไขมัน <laughs> เนาะ
อืม
อ่ะมีแต่ว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ไปกวดเบิ่งบ่ต้องคิดหลาย
อืม
ทุกคนต้องเจอเบิดโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ไปเบิ่งบ่เป็นหยังดอก เฮาก็กินยาเอา นั่นแหละเมื่อก่อนบาดนี้คำเลยเนาะ
อืม
อืม ลองลองชิมมึงเด้อ
อืม
อ่าปิ้งแบ่นะ
เป็นกอง
แก่ชื่อเราจ้ะเนาะ
ฮะ
สี่สิบมันแก่ชื่อวะตรงนึงอะ
<laughs> เอาชื่อโอ้ชื่อฝากน้องมะนาวก่อนนะว่ะ เผื่อน้องมะนาวอยากกินหน่อยลองเบิ่งว่ะ ลองชิมเบิ่งกับแจมันเด้อกินกับผักมันยังแซ่บ อ่ะสบายดี
วันนี้ที่ชิดลง
สบายดี
บ่ ตู้ชิดยังบ่ได้มา
ยังไม่มาว่ะ
อืมอยู่อัน เมืองพระลานผู้ เราไปเฮ็ดบุญ นำพ่อเฒ่าเราเด้บางพ่อเฒ่าเราเสียมื้อนึงนี่เออเพิ่นเฮ็ดบุญเลย คิดว่าจักกันได้ไปจังว่าโอ้ ฮ้อนครับ คิดคิดไป แต่ว่าบ่เป็นหยัง โอเคเนาะมื้อหาน้ำก่อนอ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อ เด้ออ่ะสบายดีน้องนาวนํ
สบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ค่ำมืดเลยทุกคำก็จะขอตัวจบคลิปกันเฮือนน้องมะนาวเลยแหละเนาะก็ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของทุกคำไป ขอบคุณขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทุกคำคือจะขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี